อย่ามัวจมไปกับความคิดแบบนั้น อย่าไปกลัวในสิ่งที่มันยังไม่ได้เกิด อยากให้มองในสิ่งที่กว้างกว่านั้น มันต้องมีสักวันที่เราต้องทำได้ดังใจขอ เพียงลอง เปิดใจ ลองคิดใหม่ เพื่อก้าวไป เชื่อในสิ่งที่หวัง เชื่อในสิ่งที่ทำ ลองกันดูสักครั้ง เพียงเชื่อมั่น สิ่งที่มันปิดกั้น ลองพิสูจน์สิ่งนั้น แค่เชื่อมั่น ลองทำดูให้เราได้รู้สักครั้ง ด้วยพลังด้วยความมุ่งมั่นของตัวเราเอง สิ่งที่คิดมันอาจไม่ใช่ความฝัน ข้ามกำแพงไปสู่จุดนั้นด้วยความเป็นจริงขอ เพียงลอง เปิดใจ ลองคิดใหม่ เพื่อก้าวไป เชื่อในสิ่งที่หวัง เชื่อในสิ่งที่ทำ ลองกันดูสักครั้ง เพียงเชื่อมั่น สิ่งที่มันปิดกั้น ลองพิสูจน์สิ่งนั้น แค่เชื่อมั่น เชื่อในสิ่งที่หวัง เชื่อในสิ่งที่ทำ ลองกันดูสักครั้ง เพียงเชื่อมั่น สิ่งที่มันปิดกั้น ลองพิสูจน์สิ่งนั้น แค่เชื่อมั่น เปิดใจ ลองคิดใหม่ เพื่อก้าวไป เชื่อในสิ่งที่หวัง เชื่อในสิ่งที่ทำ ลองกันดูสักครั้ง เพียงเชื่อมั่น สิ่งที่มันปิดกั้น ลองพิสูจน์สิ่งนั้น แค่เชื่อมั่น เชื่อในสิ่งที่หวัง เชื่อในสิ่งที่ทำ ลองกันดูสักครั้ง เพียงเชื่อมั่น สิ่งที่มันปิดกั้น ลองพิสูจน์สิ่งนั้น แค่เชื่อมั่น